ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ เพราะนั้นมันต้องบริหารธาตุให้เป็น
แล้วทำไมเป็นเพราะ พระที่กรรมในเมื่อพระไม่ใช่ไฟฟ้าทำไมถึงช็อตล่ะคะหลวงตา
พลังงานก็จะที่บรรจุเข้ามาในพระนะ พระนี่มีรูป พอเริ่มเราสร้างกับรูปรูปขึ้นแล้วเนี่ย อธิษฐานคือ มนุษย์เนี่ย มีรูปมีนามเนี่ยอธิษฐานเข้าไปในรูป มันอยู่ที่เราจะอธิษฐานอะไร
อธิษฐานก็คือเพื่อเป็นประโยชน์ต่อต่อเราก็ได้
คนที่เอาไปใช้
กับกับพระองค์นี้นะคะ
ถูก พระนะ โบราณเขาสร้างทำไม สร้างไว้ให้คนเอาไปใช้ ไม่สร้างเพื่อเอาไว้ไปขายนะไม่ใช่ ถ้ามันขายไม่ได้แต่ถ้าราคาดีก็น่าจะขายอยู่ เหมือน